ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ PreSearch นะครับ เว็บไซต์เว็บ search สำหรับ Search Engine นะครับ Search Engine ที่ใช้ระบบเครือข่ายเว็บ สามจุดศูนย์ ในการทำงานนะครับ PreSearch หลายหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ PreSearch เนี่ยหน้าตา format จะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าแบบเนี้ยอ่าสีฟ้าบางคนอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าการทำงานของ PreSearch เนี่ยทำงานแบบไร้ศูนย์กลางนะครับ ก็ทำในรูปแบบของเครือข่ายเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ เว็บ สามจุดศูนย์ ได้หลายเว็บ search ได้หลายเว็บไซต์ก็เริ่มเข้ามา run ในเว็บ สามจุดศูนย์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับเว็บไซต์ PreSearch ไอ Search Engine อ่าเขาเรียกว่า Search Engine นะครับ Search Engine ของ PreSearch นะครับ Search Engine PreSearch นะครับ ก็เมื่ออันนี้เป็นหน้าตาที่ผมล็อกอินสมาสมัครสมาชิกไว้ใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูที่หน้าตาโฮมเพจที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าอะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกหรือว่ายังไม่ได้เข้าหน้าตา มันก็จะเข้ามาให้ register ตรงมุมบนนี้นะครับอ่าประมาณนี้ แต่อันนี้ผม register เข้าไปแล้วมีลูกเล่นให้เราเล่นหลายอย่างนะครับ ก็จะมีทั้ง Presearch ที่ที่คลิกอ่าจะมี reward ในการคลิกในการใช้งาน หรือพูดง่ายๆคือการ การใช้งานการค้นหานะครับเป็น reward นะครับ ก็คือจะณตอนนี้คือให้ reward อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อการต่อการค้นหานะครับ ต่อการค้นหาหนึ่งคลิกนะครับ แต่ว่าก็จะมีขั้นจำนวนจำกัดก็คือ สามสิบ เหรียญต่อหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ท่านที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่า register เข้ามาใหม่เนี่ยยังไม่เคยใช้เนี่ยณณตอนนี้โปรโมชั่นก็จะประมาณสมัครปุ๊บได้รับ ยี่สิบห้า เหรียญของ PreSearch นะครับ อ่า ของ PreSearch เดี๋ยวลองเข้ามาดู ถ้าสมัครแล้วจะล็อก login register จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ลองเข้าไปเล่นดูครับ อ่า นี้ Total Balance มี PreSearch Wallet อ่า เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายครั้งหนึ่ง PreSearch Wallet Use Wallet Node Stake Node Reward นะครับ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูเลยทีละอัน ตอนนี้คลิกเข้ามาที่ด้านในละด้านในโปรไฟล์เราละนะครับ ก็จะมีเมนูตั้งค่าอะไรหลายอย่างให้เราเล่นนะครับ อันนี้ก็คือโปรไฟล์นะครับ เมนูโปรไฟล์ตั้งตั้งชื่อไปนะครับ setting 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 template format ตัวหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับ อ่าหลายท่านก็ยังหลายท่านก็ยังไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ว่าจากปกติที่เราคลิก search กันอยู่อาจจะเป็น Google เป็น Bing เป็นอะไรบ้าง แต่ว่า Search Engine ของ PreSearch เนี่ย มันดีตรงที่คลิก search แบบไร้ศูนย์กลางกระจายอำนาจแล้วก็ เราได้ reward ในการใช้งานพูดง่ายๆครับเนี่ยอ่าลองดูอันนี้ก็เป็น referral นะครับ referral PreSearch Wallet PreSearch Wallet หน้าตาเนี้ยหัวข้อ token PreSearch Wallet เนี่ย อันนี้เป็นสำหรับ มันมีกิจกรรมหรือมีกิจกรรมหรือมีการโอนการอะไรอยู่มันก็จะโชว์โชว์ตรงนี้นะครับ withdraw withdraw token นะครับ ตัวนี้ withdraw token อ่า withdraw token เดี๋ยวการที่ถัดไปใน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 คลิปถัดไปแล้วกันนะครับ เนี่ยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวกลับที่ตรงนี้ตั้งค่าใหม่ ตั้งค่าหลายๆอย่างนะครับ manage account นี่โอเคไปมีเรื่องให้เรานะครับ เดี๋ยวจะกล่าวอีกในอีกครั้งหนึ่งต่อไปนะครับ ส่วนหลักๆ แล้วก็มี PreSearch เนี่ยมันสามารถนอกจากเรา Search Engine แล้วยังมีการ Node Running หรือหรือท่านที่มีเทคนิคสามารถ run node ได้นะครับลองคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับในขีดสามขีดเนี่ยคลิกเข้าไป ก็จะมี cursor ที่สองเนี่ยเป็น node ก็อาจจะเป็น run node video อธิบายการใช้งานการอ ธิบาย
Use the search to available search indexes plus a number of other reasons. Keyword ad web server. The web server builds the search user.
เรา เข้าไปลองเข้าไปดู ครับเดี๋ยวปิดก่อน Node run การ run node ก็คือเหมือนการยืนยันธุรกรรม หรือว่าการ sharing อ่าเรียกว่าการ sharing sharing ดีกว่า เรียกว่าการ sharing ไอของ traffic ดีกว่านะครับ ปกติถ้าถ้าเรานึกภาพถ้าเรานึกภาพจะเป็น แต่ก่อนก็เป็นหลักการเซิร์ฟเวอร์ที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ห้องใหญ่ๆในห้อง แอร์ ห้อง server room แล้วก็ Data Center อยู่ศูนย์กลางแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศอย่างเงี้ยนั่นคือ Data ศูนย์กลาง แต่ว่า PreSearch เนี่ย PreSearch นี่จะใช้แบบ แบบกระจายศูนย์ หรือพูดง่ายคือใช้ node running นะครับ แบบ Peer to peer เครื่องต่อเครื่องแชร์ข้อมูล sharing กันนะครับ ก็จะไม่มีไม่มี Data Center หรือไม่มีศูนย์กลาง จะใช้แบบคอมพิวเตอร์ run node ก็ข้อดีก็คือ node กระจายอยู่ทั่วทุกที่เลยนะครับ ทั่วทุกที่ทั่วโลกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ ทีนี้หน้าตาของ node dashboard นะครับ ก็คือ node ที่ใช้สำหรับ การ run node หรือท่านที่ต้องการ run node แบบ passive income มีคอม สำหรับ run node ถ้ายกตัวอย่างเนี่ยผม run node อยู่ประมาณเนี้ย ชื่อ node การ run node ก็ staking อยู่ที่ตอนนี้อยู่เริ่มต้นที่ สี่พัน สี่พัน เหรียญสำหรับต่อหนึ่ง node นะครับ สี่พัน PRE ต่อหนึ่ง node นี่คือเป็น reward ที่ได้เนี่ยเป็นแบบเนี้ย อ่า reward ที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ อืม ก็ง่ายคือ node ก็ ทำ peer to peer เป็นลำทำเป็น network นะครับทำเป็น peer to peer network sharing ระหว่าง traffic ระหว่างเครื่องต่อเครื่องประมาณนี้แทนแทนการ run เซิร์ฟเวอร์เหมือนที่เราเคยรู้จักกันนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยลอง run เข้าไปดู อ่า back กลับ Network Overview ลองคลิกไปดูครับ Global Node ตอนนี้ node ของ PreSearch นะครับ status ของ node ของ PreSearch ที่มีอยู่ทั่วโลกณทุกณตอนนี้นะครับ ถ้าดูกันคร่าวๆนะครับ PreSearch Network Status นะครับ ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพัน node นะครับ ทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างนี่นี่มาดูที่ไทยนะครับ ที่ไทยรูปนี้ ที่ไทยตอนนี้มี หกสิบสาม node หกสิบสาม node นะครับ ที่ผมก็ที่ผมก็ปาไปแล้วเกือบสิบ node แสดงว่าอีกห้าสิบ node ยังแอบซ่อนอยู่ นะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ ดู node ที่ไหนมีเยอะนะครับ node ที่ไหนมีเยอะ อันนี้มี ออสเตรเลีย เจ็ดร้อยแปดสิบหก node จีน สิบสอง รัสเซีย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่เยอะสุดอยู่ที่นี่แคนาดา หนึ่งพันแปดร้อย สหรัฐ สี่หมื่นเก้าพัน สองร้อย กว่า node บราซิล เจ็ดสิบสอง เนี่ยนะครับอ่าเห็นไหมเขาสรุปตัวเลขมาให้อยู่นะครับ เอเชีย เอเชีย เอเชียบ้านเรา ก็ประมาณ หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน node นะครับ ยุโรป สามหมื่นแปด เนี่ย node ก็ยืนยันธุรกรรมเป็นเครือข่าย sharing กันระหว่าง ความระหว่าง peer to peer ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ อ่าเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใกล้นะครับ ประมาณนี้ อ่า sharing กันระหว่างเครื่องต่อเครื่อง peer to peer อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเครือข่ายโยงใยกันไปครับ นี่ข้อดีของเขานะครับ ของเครือข่ายเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ กลับมาหน้าหลักแล้วกัน ที่สุดคือตรงนี้ อ่า นี่ครับ หน้าการค้นหานะ หน้าการค้นหาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เรา เปิดเว็บ search เข้ามาแล้วก็มีการใช้งานปกติ เหมือน Google หรือเหมือน Bing ทั่วไปนะครับ แต่ว่ายกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ข่าววันนี้ อ่าผมยกตัวอย่างเข้าไปลองคลิกเข้าไป อ่าลองดูลองดูข่าวเด่นวันนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ปึ๊บ อันนี้หน้าตาของ PreSearch นะครับก็แสดงผลประมาณนี้ นี่ นี่ครับ อืม หน้าตา PreSearch ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เข้ามาละ ดูข่าวไทยรัฐ นี่ก็เหมือนกันนะครับ พอคลิกเข้ามาก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม มาลงตัวใหม่ครับเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือถ้าถ้าใครยังไม่ให้ใครยังไม่คุ้นเคยก็คลิกก็ไปกลับไป Google เหมือนเดิมก็ได้ประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับ อ่ายกตัวอย่างอ่าอ่าดูตรงตรงขวามือนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่ที่ ร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์เหรียญนะครับ ร้อยหนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมใช้งานคลิกใหม่นะครับ คลิก PreSearch ใหม่นะ ปึ๊บนี่ การด่วน PreSearch ใหม่ ตัวนี้มีหนึ่งร้อย สองจุดเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันปึ๊บ คลิกเข้าไปละ คลิกการค้นหา โอเค เจอข้อมูล เจอสิ่งที่ต้องการแล้วปั๊บอย่างเงี้ย อันนี้ผมคลิกใช้งานปกติ เราลองมาอัปเดตหน้า dashboard ดูกันนะครับ ร้อยสองจุดเจ็ด ไหม เดี๋ยวมีตัวเลขขยับไหม เลขมีขยับเปล่า เอาใหม่ก็ได้นะค่ะเด่นวันนี้ ฮอต ครับ อ่ะ hot news นี่ วันนี้ขายจันทร์กัน ดูนี่ตัวเลขขยับไหมครับ ตัวเลข reward ขยับไหมครับ อ๋อโอเคโอเค แสดงว่าเข้าใจละตัวเลข reward ไม่ขยับ มันจะมาโชว์ reward ขยับตรงนี้นะครับทีละศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแสดงว่า reward ผมใช้งาน max สุดละวันนี้วันนี้ผมใช้งานไปเยอะละก็คือมัน มันเกินพิกัดมันเกินกำหนดกันแล้วนะครับ ยกตัวอย่างอ่ะผมเข้าไปดูเลยแล้วกันไม่ใช่ยก มันไม่ให้ reward ผมเพราะว่าวันนี้ผมใช้งานไปเยอะแล้วอ่าประมาณนี้ต้องบอกอย่างนี้ นี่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 ครับ อันนี้คือโชว์หน้า dashboard หลังบ้านที่ ที่เราใช้งานไปนะครับ token per search ก็คือ เขาให้ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อต่อการ search หนึ่งครั้งนี่ครับ max สุด ยี่สิบห้า พี อาร์ อี max สุด ยี่สิบห้า PreSearch ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ เนี่ย วันนี้ผมใช้ไปเยอะละ มันก็เลยไม่ขึ้น reward ให้นะครับ reward มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เหรียญถึงจะสามารถถอนได้นะครับ นี่ ดูจาก story ก็ได้ครับเนี่ย ดูจาก story ก็ได้ว่าวันนี้ผมคลิกไปเท่าไหร่แล้ว ผมค้นหาทำงานไปเท่าไหร่แล้ว เนี่ย เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ย ตอนวันที่ยี่สิบสาม ตีห้า คลิกหนึ่งครั้ง ตีห้าสี่เอ็ดหนึ่งครั้งก็มา ศูนย์จุดหนึ่ง เจ็ดโมง ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญ เนี่ย ก็ได้ทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ผมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม เหรียญแล้วในการคลิกใช้งานนะครับคือ reward คลิกใช้งานเป็นโทเค็นนะ นี่ ก็เด่นมันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆลองใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ที่ใต้คลิปลองใช้งานดูนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจเพราะว่าปกติเราใช้งานเราก็ มีแต่ให้ข้อมูลเขาตอนนี้ ตอนนี้เหมือนผลประโยชน์หรือเหมือนเหมือนเราใช้งานแล้วเหมือนเราได้ reward กลับขึ้นมาบ้างประมาณนี้ แล้วก็มีมีส่วนร่วมในการพัฒนาเครือข่ายของเว็บ สามจุดศูนย์ ของ Search Engine PreSearch ครับ เดี๋ยวมีข่าวหรือมีอะไรอัปเดตก็จะพยายาม ทำให้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานใช้งานจริงอยู่ของ PreSearch แล้วก็ run node ตอนนี้ผมเองก็ run node จริงอยู่นะครับ โอเค ฝาก PreSearch ไว้พิจารณาด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ